ถ้าเกิดให้เลือกหนึ่งพรรค ที่คุณจะกำจัดออกไป คุณจะกำจัดใครออกไป
ผมขอไม่เลือกพลังประชารัฐอะไรกันฮะ
ต้องพูด
ผมผมรักพี่เพชรนะเขารู้อยู่แล้ว
ทางพรรคเนี่ยไม่มีนโยบายร่วมกับก้าวไกล
รวมไทยสร้างชาติสิคะ
สีส้มครับ
รวมไทยสร้างชาติ
ผมผมขอ ขออภัยนะพี่
ไม่ต้องขออภัย ไม่ต้องขออภัยคุณไม่ต้องขออภัย
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
คุณไม่ต้องขออภัย
รู้เลยว่าใครไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออนะ ผมผมขอไม่เลือกพลังประชารัฐอะไรกันฮะ
ไม่เลือกพลังประชารัฐ
ครับ
อยู่ ขอขออภัย
ไม่เลือก
อันดับแรกก่อนพื้นที่ผมผมอาจจะแข่งกับเขาก็ได้มั้ยฮะผมก็เลยอยากจะกำจัดก่อนอันดับแรกก่อนแล้วก็สองผมรู้สึกว่า ด้วยด้วยความเป็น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 หัวหน้าพรรคของ ของพลังประชารัฐผมว่า เขาควรจะเป็นที่ปรึกษา
หมายถึงท่านประวิตร
ใช่ครับอยู่แล้วก็ผมผมผมรู้สึกว่าน่าน่าจะเป็นเป็นคนที่เป็นแบบ
อืม
รุ่นที่ รุ่นใหม่ๆได้แล้วฮะนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าว่าว่าท่านท่านควร ควรจะพักผ่อนอะไรเงี้ยครับอยู่ไม่ได้ไม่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 ได้รังเกียจขนาดนั้นนะครับ
ไอ้ห้าพรรคเนี่ยคุณจะกำจัดใครอ่ะ
ผมแน่นอน แน่นอนเลยครับพี่
แน่นอนด้วย
พรรคที่ อ่า เหมือนไม่อยากพูดนะ
พูดเลยพูดเถอะ
ไม่อยากคุณต้องพูดคุณต้องพูด
ผมผมรักพี่เพชรนะเขารู้อยู่แล้ว
พูดเถอะ
ฮะ
รักพี่เพชร
พรรคไหนคุณพูดเลย
ผมรักพี่เพชรอยู่
อะไรนะ
ผมรักพี่เพชร
รักรักผมอยู่แต่ไม่เอาพรรคผม
อ่า นะครับ
รักเพชรแต่ไม่เอาก้าวไกลเพราะอะไร
แน่นอนครับ คือนโยบายมันไม่เหมือนกันพี่ผมบอกแล้วว่าจะยกเลิกหรือจะแก้ไขตรงนั้นนะครับนะมาตรานั้นอ่ะผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะผมเป็นคนรักชาติสถาบันศาสนาอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับผมยอมไม่ได้นะครับผมต้องปกป้องชาติสถาบันของผมไว้นะครับ เรื่องนโยบายตรงนั้นผมไม่เห็นด้วยจริงๆนะครับอย่างอื่นโอเคหมดคนรุ่นใหม่โอเคหมดนะครับแต่นี่อันเดียวเลยที่ผมรับไม่ได้ผมถึงเลือกที่จะมาอยู่กับลุงตู่เพราะลุงตู่เป็นคนดีรักสถาบัน
อืม อ้าวคุณพูดอย่างนี้แสดงพรรคคุณเพชรก็เป็นคนไม่ดีเหรอ
พรรคอะพรรคผมดี
คุณบอกลุงตู่เป็นคนดีแต่ว่าก็บอก
นะ
พรรคผมดีแต่ผมอะเป็นคนเลว
คุณหมายความอย่างนั้นเหรอ
ไม่ผมอยากจะตอบมากเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณค่อยตอบเดี๋ยวคุณค่อยตอบมันยังไม่ถึงตาคุณเดี๋ยวคุณได้ตอบแน่
พี่ จะช่วยผมไง
อ่ะคุณก่อนเอายังไง
ก็นี่แหละครับตามนโยบายของพรรคเลยสิ่งที่ผมเลือกมาอยู่พรรคนี้ก็เรื่องนี้โดยหลักการเลยครับเป็นหลักการของผมเองผมยอมไม่ได้จริงๆนะพี่หนุ่ม
อ่า
พี่เพชรนะเข้าใจผมนะ <laughs> แล้วพี่น้องเหมือนเดิมแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยจริงๆครับ
อืม
ลำบากใจ
เรื่องนโยบายการแก้ไขแล้วก็ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
เท่านั้น เท่านั้นเลย
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้เสียงข้างมากเข้าไป
ผมไม่จับมืออยู่แล้ว
นี่
ผมไม่ยกมือให้ไม่เอาเด็ดขาด
ไม่เอานะ
โอ้โหชัดเจน
ยอมเป็นฝ่ายค้านนะ
แน่นอนครับ
แล้วแล้วอยู่ดีๆคุณต้องไปนั่งเป็นฝ่ายค้านทั้งทั้งที่แบบว่า
ผมยอมเป็นฝ่ายค้านตลอดชีวิตเลยครับพี่
พรรคลุงตู่ต้องยอมฝ่ายค้าน ยอมเป็นฝ่ายค้านตลอดชีวิต
ใช่ถ้าพรรคนี้ขึ้นเป็นรัฐบาลนะผมจะไม่มีวันจับมือเลยนี่ตัวผม
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับไม่เอาเด็ด
ผมขอให้สมพรปากครับ
สาธุ
ทางพรรคเนี่ยไม่มีนโยบายร่วมกับก้าวไกล นะครับเพราะว่าก็คือพรรคเราเนี่ยนะครับก็คืออนุรักษ์
อืม
นะครับแล้วก็เชิดชู แล้วก็ดำรงไว้ในเสาหลักของประเทศ
อืม ครับ
นั่นก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนทุกๆคน
อืม
แต่ว่าในเมื่อนโยบายของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสอง หรือการออก นโยบายต่างๆมาที่มันรู้สึกว่ามันมาทำให้ความมั่นคงนะครับสั่นคลอนเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
สิ่งเหล่านี้ มันไม่ถูกต้อง แต่วันนี้ที่ผมพูดไปผมเชื่อครับว่าไม่ถูกใจ เพราะว่าเราไม่ใช่พรรคในกระแส พูดไปตอนนี้คนคงเม้นเม้นด่าฟิล์มละนะครับแต่ฟิล์มอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราต้องมองที่ความถูกต้องนะครับเพราะว่าความถูกต้องเนี่ย
อืม
ยังไงมันก็จะคุ้มครอง ประชาชนต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้น สิ่งที่แตะต้องไม่ได้เนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งที่เราไม่ควรไปดึงเขาลงมาเนี่ย
อืม
ก็ควรจะดำรงอยู่อย่างนั้นต่อไป
อืม
นะครับเพราะว่าผมก็เข้ามาดูแลครับแล้วผมก็ถึงผมจะโดนด่าในโซเชียลเนี่ยแต่ว่าเวลาผมลงพื้นที่ ผู้เฒ่าผู้แก่คนมีอายุ เขาเชียร์
อืม
แล้วเขาก็ให้ใจเรา
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเราทำถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะยึดสิ่งที่ถูกต้องแบบนี้ตลอดไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่านโยบายของเขาเนี่ยมันมันไม่ถูกต้อง
ครับ อืม
อ่าในในมุมของความเชื่อของพรรคผม
รวมไทยสร้างชาติสิคะ ก็ต้องกำจัดน้องเขาสิคะ น้องเขามากำจัดพี่อ่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าอยากจะบอกเลยว่าถ้าเลือกไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรกับน้องนะคะแต่แค่ว่าถ้าเลือก
ครับ
น้องลุงเขาก็มา
อืม
ใช่ไหม ลุงเขา ทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ครั้งที่แล้วได้กี่ข้อ คือตอนนี้ ถ้าลุงมาเนี่ย เราพังมามากพอแล้ว
อืม
ลุงต้องหยุดได้แล้ว ก่อนอื่นเลยตรวจสอบทรัพย์สินให้ได้ก่อนไหมอ่ะ แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราเราไม่สามารถตรวจสอบทรัพย์สินเขาได้นะคะ
อืม
และที่สำคัญเลยคือเขาเคยบอกไว้ว่าคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมจะฟังคุณทำไมอ่ะในเมื่อคุณไม่รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน
อืม
คุณไม่รับฟังเด็กๆคุณก็นอนอยู่บ้านสิไม่ต้องมาทำงานหรอก
เหรอ
อืม
โอเค
ครับ
มีอะไรจะพูดไหม
เอ่อผมก็ยังยืนยันว่าคุณลุงตู่เนี่ยเป็นคนดีครับ
อ่ะคำว่าคนดีเนี่ยก็ด้อยค่าอีกนะคนดีเนี่ยพูดอยู่ได้คนดีคนดี
ยืนยัน
ด้อยค่ายังไงอ่ะตรงไหนอ่ะบอกสิ
ก็คนดีตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่าสรุปแล้วใครเป็นคนดีหรือไม่ดีเพราะอยู่ดีๆก็พูดแต่คนดีผมเป็นคนดีผมเป็นคนดีผมสวดมนต์ผมสวดมนต์
สีส้มครับ
ก็คือ
จริงๆผมชอบนโยบายชอบหัวหน้าพรรคคุณนะแต่ผมไม่ชอบคุณ
ก้าวไกล
เป็นการส่วนตัว
ทำไมถึงจะกำจัดก้าวไกลเพราะอะไร
ไม่ไม่ได้กำจัดก้าวไกลครับกำจัดเพชรการุณนี่แหละครับ
เอ็นดูอ่ะ โอ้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 
ใครๆก็เกลียดอะพรรคผมอะ
โดนลุมโดนลุม
ไม่ครับก็จริงๆแล้วก็อย่างที่พูดนะครับผมก็ถามว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีนะว่าเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นเด็กๆที่แบบรุ่นใหม่จริงๆเลยรวมถึงหัวหน้าพรรคด้วยทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนประเทศแต่การเปลี่ยนประเทศนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับครรลองคองธรรมแล้วก็หลายๆอย่างที่มันประกอบกันขึ้นมาเป็นประเทศนี้เรากว่าเราจะเป็นประเทศไทยได้มันใช้เวลามานานมากๆครับมันไม่ใช่แค่ว่า มันเป็นหลักร้อยปีร้อยร้อยปีขึ้นไป การกอบกู้เอกราชอะไรต่างๆนานาอันนั้นก็ว่าไปครับแต่ว่าเพียงว่าผมเข้าใจเจตนานะอยากจะปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นดีขึ้นให้มันแบบเหมือนอนาคตใหม่ให้มันก้าวไกลยิ่งขึ้นแต่ประเด็นคือผมว่าบางอย่างก็ต้องกลับไปดูก่อนว่ามันทำแล้วมันโอเคไหมมันมีผลกับคนรุ่นอื่นๆไหมหรืออื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่เจนเจนเดียวกับพวกเขานะ
ก็ถ้าเลือกได้ก็คงไม่เอาสักพรรคครับตาม ไม่ว่าพี่จะถามผมหรือถามผู้สมัคร เขตไหนหรือปาร์ตี้ลิสต์ลำดับใดก็ตามเป็น ดี เอ็น เอ ของเราอยู่แล้วว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงไม่ว่าเขาจะจับกับใครแล้วเป็นรัฐบาลเรายินดีที่จะเป็นฝ่ายค้านทันทีเพราะเราเชื่อว่าต้นตอของปัญหาในประเทศนี้เกิดจากทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเพราะฉะนั้นการที่จะเอาต้นตอของปัญหาในประเทศนี้มาร่วมงานกับพรรคก้าวไกลไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีคนดีไม่มีใครบอกตัวเองเป็นคนดีหรอกครับ ต้องให้คนอื่นตรวจสอบต้องให้คนอื่นเป็นคนชื่นชม และที่สำคัญคือคนดีที่ไหนที่ไม่ยอมให้ตรวจสอบบัญชีไม่ยอมให้ตรวจสอบภูมิหลังถ้าเป็นพรรคเดียวก็คงเป็นรวมไทยสร้างชาติครับเพราะว่าอีกพรรคหนึ่งผมคิดว่าหัวหน้าพรรคน่าจะอยู่ไม่นาน เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงมาก
ไปไหนไปไหน
ก็คงต้องไปพักผ่อนไปพักผ่อน
ไปเที่ยว อ๋อ เออช่วย
เอาเป็นว่าเป็นพรรคของทางลุงตู่นะ
ใช่ครับ
ที่ไม่เอาเพราะอะไรเอาทางนู้นก่อนเอาเดี๋ยวค่อย
เอ่ออย่างที่บอกแหละคือต้นตอของปัญหาทั้งหมดในประเทศนี้หลายคนบอกว่า เรื่องความสงบจบที่ลุงตู่เราเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าความสงบจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นมันมันไม่ได้เกิดความสงบจริงๆเมื่อคนออกมาเรียกร้องคนออกมาตั้งคำถามสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำก็คือการพูดคุยหาทางออกของปัญหานั้นแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กลับใช้ทางเลือกในการใช้ความรุนแรงเริ่มจากการใช้น้ำที่ผสมสารเคมีฉีดใส่ผู้ชุมนุมการใช้กระสุนยางตามหลักสากลที่จะยิงต่ำกว่าเอวแต่กลับกลายเป็นแม้แต่การประชุมเอเปกการประชุมระดับโลกก็ยิงใส่หน้าคนจนถึงขั้นตาบอด แล้วทั้งๆที่การชุมนุมนั้นอยู่แถวศาลากลางศาลาว่าการกรุงเทพห่างจากพื้นที่ประชุมเป็นสิบกิโลไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้กำลังหรือแม้แต่การตั้งคำถามของเด็กๆเยาวชนก็ถูกใช้กฎหมายในการปิดปากและใช้กฎหมายที่เป็นกฎหมายความมั่นคง ผมมองว่าคนที่จะมาเป็นผู้นำต้องรู้จักรับฟังและอีกอย่างหนึ่ง การบอกว่ามีแต่ความสงบแต่สร้างความแตกแยกด้วยการบอกว่ามีพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งอย่างเช่นก้าวไกลพยายามที่จะดึงสถาบันให้ลงต่ำลงมาเพื่อที่จะได้ด้อยค่าและทำลายสถาบันทั้งๆที่เราพูดเสมอในทุกเวทีพูดตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราจะทำไม่ใช่ยกเลิกแต่คือการแก้ไขแก้ไขเพื่อไม่ให้ใครอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์และพรรคพวกพ้องที่จะเอากฎหมายหนึ่งหนึ่งสองมารังแกคนมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการที่จะทำลายกัน